หมออะไรครับเป็นชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อหมอครับ
เป็นหมอด้วย
เป็นหมอด้วยชื่อหมอด้วย
ชื่อเล่นชื่อหมอ
ครับผม
ชื่อจริงเหรอครับ
ก็หมอหมอครับ
โทษนะครับจบอะไรมาเนี่ย
จบหมอครับ
หมอจบที่ไหนครับ
จุครับผม
จุฬา
จุอย่าพูดไป เกือบไม่ทัน
เอ๊ะนั่นสายตาปะเนี่ย
สายตาครับผม
สายตาแบบนี่สั้นเท่าไหร่ครับ
นี่ยาวครับผม
โอ้ยาวอ่ะยาวเท่าไหร่ครับ
ยาว ประมาณ4 กิโลฮะ
อ๋อถ้ากิโลที่5นะมองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นแล้วครับผม
โอ้นี่สายตายาวเดี๋ยวยังไงผมขอไปเอาน้ำกับอาหารว่างมาให้คุณหมอเดี๋ยวก็รับตรวจสุขภาพไปตามอัธยาศัยนะครับ
ครับ ครับผม
มีเรียกใช้ผมตะโกนด้วยนะครับผมชื่ออ่ำนะครับ
อ่ำนะ
ครับผม
อ่ำนะครับผม
ชื่อเล่นชื่ออ่ำครับผม
เอ้าแล้วชื่อจริงอะ
อ่ำอ่ำครับ
คล้องกับหมอเลย
ชื่อ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับผม
มีอะไรเรียกผมนะครับผมอยู่ข้างหลังบ้านเอง
ทำอะไรหลังบ้านครับเนี่ย
ก็ไปทำนู่นทำนี่
นี่
ทำความสะอาด
จัดสวนจัดอะไรมั่งครับ
หน้าบ้านนี่ญาติเตียแล้วนี่คุณเล็มเหรอครับเนี่ย
อะไร
ผมใช้คำว่าเล็ม
ไม่ใช่เล็มครับผมเป็นคนตัดเองครับผม
โอ้เหรอ
ตัดไปสมัยนี้ไปตัดใบพัดเหล็กไม่ได้นะครับอันตราย
ต้องไปพัดไอ้
มันไปโดนหินแล้วโดนตาบอดเลยครับอันนี้เป็นทักษะความรู้นะครับ
ต้องเอ็นครับ
เป็น
เป็นเอ็น
เอ็น
บางคนไปใช้เหล็กตัดไปโดนหินปั๊บโดนตาบอดนะครับข้างบ้านผมนะ
ไอ้เรื่องนี้กูต้องรู้ไหมเนี่ย ต้องรู้ด้วยใช่ไหม
ผมเล่า ให้
ขอดีๆครับเป็นวิทยาทาน
วิทยาทานครับข้างบ้านผมมีคนนึงตัดใบพัดเหล็กนี่แหละ
โอ้อันตราย
เออใช่
ไม่คุยต่อ
ครับผมครับ
ไม่คุย มันอันตรายยังไงอะบอกที่
ต้องใช้ใบพัดเอ็นครับเวลาตัด
ผมรู้แล้ว
หญ้าถึงใบพัดเอ็นมันถึงไม่อันตรายเอ็นมันจะเบาๆไงมันตัดมันก็ตัดคมแต่ว่าถ้าตัดใบพัดเหล็กเนี่ยมันจะตาบอดมันจะแบบโดนหินไง
นี่คุณแล้วบอกคนข้างบ้านคุณใช่ไหม
คนข้างบ้านผมเนี่ย
เมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้นี่เองคนข้างบ้านเนี่ยข้างซอย
ตัดใบพัดเหล็ก
ใบพัดเหล็กไงพอตัดโอ้ อะไรเรียกผมนะครับ
ครับผม
เสื้อผ้าเนี่ยเอาไปเก็บคนแขวนไว้ก่อนไหมฮะ
ดีๆครับผม
ครับเอาไว้ที่นี่แหละครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจผู้หญิงหน่อยนะครับ
โอ้ ทำแผลก่อน
อย่างนี้นะครับเนี่ย
ครับ
ผมไม่ใต้ลิ้น
ไม่มีอันใหม่อะลูก
อม
แล้วบ้านช่องอยู่ไหนอะเราอะฮะลูก
บางบัวทองครับ
แล้วจำบ้านไม่ได้ลูกเนี่ยเขาไม่ได้เข้าบ้านเขาช่องแล้วนะเราอะ เข้าหรือเปล่าลูก
เข้าครับ
ดีนะลูกเข้าบ้านลูกนะ ปัญหามีไว้ มึงจะฉีดน้ำเกลือใส่นี่เหรอ จะบ้าหรือไงลูกเอ้ย เขาฉีดใส่แขนลูกเอ้ยนี่ก็ได้นี่ก็ได้ลูก
กว่ามันจะเดินทางไปเนี่ยมันไกล รัดเลยนี่รัดเลย นี่รู้สึกไหมเนี่ย
ไม่รู้สึกกันลูกเอ้ยโอ้ย270 สะเอ้า
สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับต้องการที่จะสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปสร้างความสุข สามารถรับ ซีออน Whitening Roll On เพื่อลดปัญหารักแร้มีคราบเหลืองคล้ำดำเปียกและมีกลิ่น สามารถ add ไลน์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณที่สนับสนุนนะครับ
ไหม
รู้สึกแค่ อยากแก้อะไรลูก ฮะ
อันนี้ยารักษาดวงตาให้ตาสดใสเจ็บนิดนึงฉีดเข้าตา
หมดเลยลูกนะ หายใจไม่ค่อยคล่องตัวลูกเอ้ย
ไม่ได้หรอก กระดูกแม่กระดูกกระเดี่ยวไม่ดี
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ พูดเหนียว
หน่อยเดียวเดียวพอ
โอ้หน่อยนึงก็เหนียวลูก
พอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันเหนียว
นิดเดียวพอ
โอ้เชื่อแม่ลูกเอ้ย
เหนียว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 
ก็ ตรงอื่นก็มี
โอ้ยเลือดแม่ดีจริงๆ
กูรู้จะขอร้องมึงไงแล้ว แม่จะตายอยู่แล้วอะแม่นะอยากอุ้มหลานลูกมีลูกคนเดียวลูกมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเกาะแกะเกาะแกะกับเขาลูกนะแม่ก็เห็นด้วยลูกแม่จะตายอยู่แล้วอะ
ปล่อยก็เฮ้ยเราอายุมากแล้ว
โอ้ยนี่200 กว่าปีอะลูก
หญิงแม่เจ้าค่ะ
เอา
หญิงแม่ไปโดนรถชนมาเหรอเจ้าคะ
มานั่งกับแม่ลูกมา
โอ๊ย ไม่ดีแล้วค่ะหญิงแม่
เอ้ย
ทองหยิบมณีศรีสะอาดราชบูรณะสวัสดีเจ้าค่ะ
นั่งลูกโอ้ไปไงมาไงลูกฮะ
มาเยี่ยมหญิงแม่แล้วเจ้าค่ะ
หายหน้าหายตาไปนานลูกฮะ
มาทุกวันเลยนะเจ้าค่ะ
แสดงว่าแม่จำไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรค่ะหญิงแม่ค่ะ
มีโทรศัพท์มือถือไหมลูก
มีเจ้าค่ะหญิงแม่
โทรแจ้งตำรวจให้แม่ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ๋อครับครับ
เอ๊ะแล้ววันนี้ซื้ออะไรมาให้แม่กินแล้วลูก
คุณแม่ลองดูค่ะ
อะไรลูกฮะ
กินเลยค่ะ
มันเยวใส่ผมนี่ลูก
ใช่ค่ะ
อ้าว <laughs> ให้แม่กินลูก
ค่ะ
มึงจะฆ่าแม่เหรอ
รุ่นนี้ใช้กินก็ได้ใช้ทาก็ได้ค่ะ
โอ้ ให้มันซึมเข้าผิวหนัง
ค่ะ คุณหมอเช็คอะไรคะ
เริ่มรู้สึกไหมครับเนี่ย
อะไรอ่ะฮะลูก โอ้ย แม่บอกว่าแม่แก่แล้วลูกมันจะไปรู้สึกอะไรลูกเอ้ย
คะ
สูงไปไหมลูก
และหนัก หนัก
แตกจริงแน่เลย
คุณแม่ค่ะพูดถึงคุณชายแล้วหญิงรู้สึกละอายเหลือเกินนะคะ
มีอะไรลูกนะ
มันจะดีเหรอคะการที่หญิงเป็นผู้หญิงแล้วก็มาบ้านผู้ชายทุกวัน
ใหญ่ก็พูดถึงเองตลอดเวลาลูก
คุณใหญ่พูดถึงเหรอคะ
พูดถึงลูกนะเดี๋ยวนั่งรอลูกเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็คงมาลูกแล้วก็จะได้เป็นฝั่งเป็นฝา
คุณแม่จะเอาเก็บเหรอเจ้าคะ
คุณแม่ก็เห็นมันเกะกะก็ว่าจะวางเก็บให้เขา
อ๋อค่ะ คุณแม่คะคือว่าวันนี้ หญิง เตรียมมาค่ะ
อะไรอะลูกฮะ
ที่คุณแม่บอกให้เอาใบทะเบียนสมรสมาจดนะคะ
เอ้า
แต่ว่ามันจะดีเหรอเจ้าคะเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ตายแล้วลูกเอ้ยนี่ลูกยังไม่เซ็นกันอีกหรือนี่ฮะ
หญิงพร้อมแล้วเจ้าค่ะแต่ว่าคุณชาย
เซ็นเซ็น เซ็นลูกเซ็นเซ็นไปก่อน เรื่องชายใหญ่เดี๋ยวแม่จัดการเองลูก ใหญ่ลูกมานั่งนี่ลูกมา
สวัสดีค่ะคุณ
หลอดค่ะ
มาลูกมานั่งตรงนี้ลูก
หลอด
หลอดเป็นคนใช้ที่นี่อะค่ะ
โอ้คุณหลอดสวัสดีค่ะคุณหลอด
หลอด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มานั่งนี่ก็ได้มานั่งใกล้ๆฉันมา
ไม่ได้ลูกใหญ่
ทองหยิบค่ะ
คนใช้จะมานั่งเสมอเจ้านายได้ไงลูกเอ้ย
คุณชายเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ลูก ดีกันลูก จับมือจับไม้น้องที่ลูก
น่าเกลียดนะคะหญิงแม่อย่าเลยค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วคุณย่า แหมคุณย่าครับ
มันไม่ดีอะค่ะ
อย่ามีอะไรจะบอกกันลูกนะ
เรื่องอะไรครับคุณย่า
ก็เรื่องที่จะแต่งงานกันไงลูกเอ้ย
โอ้แต่งไม่ได้หรอกคุณย่าคะ
มันต้องแต่งได้สิลูก
มันต้องดูเลิกใช่ไหมคะคุณหลอด
มันยังไม่ถึงเวลาคุณย่าคะไม่ถึงเวลาคุมถุงชนไม่ดีนะคุณย่า
เอ๊ะ
คือผมแต่งไม่ได้แล้วครับคุณย่า
มันแต่งไม่ได้ได้ยังไงล่ะลูก
ยังไม่ต้องแต่งนะคุณชายพอดีหญิงแม่บอกให้จดทะเบียนไปก่อนนะคะ
จุก อะไร
คุณย่าแป๊บนึงตาเดี๋ยวแป๊บนึงคุณย่าเป็นต้อง
เจ็บตาเหรอเจ้าคะ
เงินเหรอคะคุณย่า
มารักษาแล้วมาแต่งหน้าศพเนี่ย
ครับผมต้องดูแลครับ
คือ
เซ็นทะลุกใหญ่เอ้ย
ผมจะบอกคุณหญิงย่าว่าจริงๆอะผม
ก่อนที่ย่าจะตาย
คุณหญิงย่าคะ
ผมมีคนรักแล้วครับ
ฮะ
ผมมีคนรักแล้วคุณหญิงย่า
คุณชายไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะเซ็นเลยดีกว่าไปพูดงั้นหญิงอายค่ะ
เองว่าไงนะลูกนะ
ผมมีคนที่รักอยู่แล้วครับ
เองไม่
คุณหญิงย่าคุณหมอคุณหมอ คุณหมอ คุณย่าคุณย่าเป็นไรคุณย่า
จะช่วย
คุณหมอช่วยด้วยคุณหมอ
จะ
หมอ คุณย่าครับผมยอมแล้วครับ ผมจะเซ็นนะฮะคุณย่า
เซ็นซะลูก เซ็นซะ เซ็นเพื่อความสบายใจของย่าลูก
นี่ครับที่สิ่งที่คุณอยากได้คุณเอาไปครับ
เซ็นหรือยังลูกฮะลูกหญิง
เซ็นแล้ว
อุ้ยทำไมเสียงเปลี่ยนแบบนั้นล่ะคะ
เซ็นแล้ว
ทำไมคุณพูดกับคุณย่าอย่างนั้นนะครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูกเสียงนะลูกฮะ
ทำไมอ่ะทำไมเป็นเสียงนี้ไม่ได้อ่ะนี่นับวันตายได้เลยเราอะจองศาลาได้เลย
เดี๋ยว คุณหญิงเพชรน้อย
อย่ามัวชักช้าล่ำไรอีรอดมานี่ ขอน้ำสักหนึ่งแก้วสิเอาเย็นๆหน่อย
หลอดไม่ต้องไป
เอ้า
หลอดคือคนของผมคนของที่นี่
และฉันเป็นใคร
คุณไม่รู้คุณ
ฉันเป็นผู้หญิงของบ้านนี้
เฮ้ยนี่แม่ยังไม่ตาย
หุบปาก
คุณย่าดูสิครับเขาทำแบบนี้เขาลุกลานพวกเรานะครับ
มันไม่ถูกต้องนะคุณย่า
ลูกหญิง
คุณย่า
คุณย่าแก่แล้วคุณย่าอยู่เฉยๆดีกว่านั่งลง
คุณย่าเป็นอะไรแล้วครับคุณย่าเป็นอะไรอีกแล้วคุณย่าคุณย่าคุณย่า คุณ
คุณย่า
หมอคุณหมอครับคุณหมอ คุณย่าไม่ไหวแล้วครับคุณหมอ
คุณย่า คุณย่า
คุณหมอ
คุณย่าคะ คุณย่า คุณหญิงนั่นแหละคุณหญิงทำให้คุณย่าเป็นแบบนี้
ฉันไม่ได้ทำ คุณชายบอกมาคุณชายจะเลือกใคร
ฉันเลือกหลอด
เป็นไง
หลอดคือเมียของฉัน
เย้เย้
คุณชายเรามีทะเบียนสมรสกัน
มันก็แค่กระดาษไม่ใช่ความรักผมรักเขาไม่ใช่รักคุณ
มันไม่ใช่ ใช่
เราเป็นเมีย
เย้เย้
คุณชายขอโทษนะ
ระวัง คุณหญิงอย่า
โอ้ย
คุณหญิง
คุณชายครับ เขามาเก็บค่าเครื่องดูดฝุ่นครับ
เดี๋ยวตีนตายแล้ว รวมไว้ก่อนเดี๋ยว นี่กำลังหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย
อ๋อได้
สวีไปก่อน
บอกเขาก่อนบอกเขาก่อน
คุณหญิงแม่ครับ จะเอาลงจำปาหรือลงไม้สักครับ
โอ้
ยังไม่ตายคุณก็
ยังไม่ตายค่ะไอแล้วค่ะ
คุณย่า คุณย่า
ใหญ่ลูก
ครับ
มาหาย่าสิลูกเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำเนี่ยก็เพราะพวกเองลูก โอ้ย มันไม่ดูไหนคันไหนไม่คัน
นี่มันงานเกษตรแฟร์เหรอ
ฟังให้ดีนะลูกนะ เอง จะยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยเองต้องอยู่กินกับผู้หญิงคนนี้
ไป แม่ ไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้อ่ะ
กูก็ไม่อยากเห็นหน้า
เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
โอ้
ต้องไปเข้าโรงพยาบาลครับ
หมอรีบเหรอเจ้าคะ
พูดเหมือนคุณหมอจะมาอีก
ก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ยังไงดูแม่รักษาแม่ให้หายลูกนะ
เดี๋ยวมึงจะให้มันมาอีกเหรอ
อีรอดแกไม่สมควรอยู่บ้านหลังนี้
ฉันไปแน่ ฉันไปก็ได้
ไม่นะ
ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะ
ไปเลย
รอด
ไป
รอด คุณไปไม่ได้นะ